เฮียคะแบบนี้ผ่อนแพงไหมคะ
โอ้โห บอกเลยนะครับ ไซส์มินิแบบนี้นะครับ ผ่อนไม่แพงนะครับ ผ่อน เก้าพัน ปลาย หนึ่งหมื่น นะครับ ผ่อน เก้าพัน ปลาย หนึ่งหมื่น ขึ้นอยู่กับเอกสารลูกค้าเลยนะครับ คันนี้ xpander นะครับ บอกเลย MITSUBISHI ตัวนี้ออกแบบมาได้หล่อมากๆนะครับ แล้ว เป็นรถที่ขายดีมากครับ ในช่วงนี้ xpander เนี่ยเฮียปล่อยไปจะเป็น สิบ คันแล้วนะครับ xpander นะครับ สองเดือนนี้ขายไปจะเป็น สิบ คันแล้ว แล้วเดี๋ยว อาทิตย์หน้ามีเข้ามาอีกประมาณ สาม คันนะครับ รวมคันนี้ได้เป็น สี่ คัน คันนี้ก็ ติดจองนะครับ แต่ยังไม่รู้จบไม่จบนะครับ เลยเอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีเข้าใหม่มาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมีเข้าใหม่มาอยู่แล้ว คันนี้ xpander ปี ยี่สิบ นะครับ มาดูข้างในแบบนี้นะครับ ก็ครอบครัวเล็กๆนี่ไปได้เลยนะครับ ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ หรือว่า มีครอบครัวเล็กๆเดินทางไกลไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ นั่งสบายกว่ารถเก๋งเล็กนะครับ นั่งสบายกว่ารถเก๋งแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่กว้างขวางนะครับ ข้างหลังยังได้อีกสองนะครับ ข้างหลังยังได้อีกสองดู แล้วภายในเลี่ยมๆแบบนี้นะครับ รถใช้งานน้อยๆ ภายในเลี่ยมๆนะครับ บอกได้เลยเติมน้ำมันใช้อย่างเดียวนะครับ รถแบบนี้เติมน้ำมันใช้อย่างเดียวเฮียรับประกันให้สูงสุดหกปีนะครับ แบบนี้รับประกันให้สูงสุดหกปี รับประกันสูงสุดให้หกปี แล้วก็ออกรถหกบาทนะครับ รับประกันสูงสุดให้หกปี ออกรถหกบาทหนึ่งเดียวประเทศไทยแน่นอนนะครับ ออกรถหกบาทรับประกันหกปีนะครับ มาดู นี่นะครับ ภายใน เห็นไหมว่า สวยมากๆเลี่ยม เดิมนะครับ ไม่มีถลอกนะครับ บอกเลยรถรุ่นนี้ออกแบบมาดีมากนะครับ ภายใน ใช้วัสดุที่ดีนะครับ ออกแบบมาดีมากพวงมาลงพวงมาลัยไม่มีถลอกบอกเลยเลยรถสวยๆนะครับ ต้องเรียกว่าสวยจัดๆนะครับ แล้วขายไปนะครับรถรุ่นนี้ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีประเด็นเลยครับ เพราะว่ายังขายไปเยอะนะครับ ขายไปหลายคันรุ่นนี้ น่าใช้มากๆ ใครมีครอบครัวนะครับ มีลูกเล็กนะครับ หรือว่าไว้สำหรับพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวนะครับ แบบนี้ตอบโจทย์แน่นอน นั่งสบายนะครับ นั่งสบายฝ่ารถเก๋งสี่ประตูแน่นอนนะครับ ใครหาอยู่รีบเลยนะครับ หรืออยากดูตรงไหนเพิ่ม คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวเฮียมาตอบให้นะครับ เรื่องบอดี้สวยไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าของเราบอดี้สวยแน่นอน ไม่มีชนหนักแน่นอน อันนี้คือการันตีให้เลยว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ รถพศนี้เฮียรับประกันให้ทุกคันนะครับ ห้องเครื่องเปิดมารับรองเรียบกริบเดี๋ยวเปิดโชว์หน่อยดีกว่าเดี๋ยวจะพูดแล้วไม่เห็นภาพ ไปดูเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย นี่ เดี๋ยวดูนะครับ เปิดมา สวยกริบบอกได้เลย โชว์เลย นี่เดี๋ยวไม่เห็นภาพนี่นะครับ ดูเลย ทุกอย่างนะครับ อยู่ในที่ในทางอยู่ในจุดเดิมหมด แม้แต่น็อตขันแบตเตอรี่นะครับ ไม่เคยโดน ประแจขันเลยสักตัวเดียวดูนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ ตั้งแต่น็อตฝากระโปรงนะครับ ดูความเดิมของเราเน้นอยู่แล้วนะครับ เรื่องความสวยไม่ชนหนักเนี่ยที่นี่เน้นอยู่แล้ว ดูนะครับน็อตทุกตัวนะครับ เอบียงเบสอะไรอยู่ในที่หมดดูสภาพเครื่อง อันนี้เดิมๆนะครับ คือเดิมๆเลย สวยๆแบบนี้เลย ใครหารถครอบครัวใช้อยู่ บอกได้เลย ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วย TikTok เอ๋ออโต้คาร์อยากรู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับรถมือสองทักมาได้เลยเฮียยินดีตอบให้นะครับ ยินดีเติมความรู้ให้นะครับสำหรับคนที่รู้เยอะอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรส่วนคนไม่รู้ปรึกษาได้ว่าเอ้ยอย่างหนูควรจะใช้รถแบบไหนหนูอาชีพแบบนี้ควรจะใช้รถแบบไหน หนูเดินทางไกลบ่อย หนูออกต่างจังหวัดบ่อย หรือหนูขึ้นเขาบ่อยควรจะใช้รถอะไรนะครับ อันนี้ปรึกษาเฮียได้นะครับเฮียให้คำแนะนำได้เพราะเฮียอยู่ในวงการรถมาเนี่ยสิบกว่าปีนะครับ สามารถ ให้ความรู้หรือว่าให้ข้อคิดดีๆนะครับ กับลูกค้าของเฮียได้นะครับ เพราะฉะนั้นปรึกษาก่อนตัดสินใจนะครับ เพราะรถซื้อแล้วอยู่กับเรานานนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะศึกษานิดนึงว่าเอ้ยรุ่นไหนมันเหมาะกับเรารุ่นไหนมันเป็นแบบไหนรุ่นไหนกินน้ำมันประมาณไหนอะไรแบบนี้นะครับใครอยากรู้อะไรถามมานะครับเอ๋ออโต้คาร์ยินดีตอบให้นะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ